สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้เราพามาชมวิธีทำฮอร์โมนผลไม้ไว้รดพืชผักในสวนของเราค่ะ ก็จะมีมะละกอ มะม่วง และฟักทอง เราใช้ผลไม้3อย่าง แล้วก็จะมีตัวช่วยน้ำซาวข้าว และกากน้ำตาล หรือจะเป็นน้ำตาลทรายแดงก็ได้ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมวิธีทำกันเลยค่ะ เราก็จะเริ่มจากการหั่นฟักทองก่อนเลยค่ะ ฟักทองก็จะมีธาตุอาหารที่เยอะมากค่ะ มีธาตุเหล็ก มีโปรตีน มีฟอสฟอรัสค่ะ ซึ่งเขาจะมีประโยชน์ต่อต้นพืชผักของเราค่ะ ก็จะทำให้พืชผักของเราเขียวงาม โตไว ต้นอวบแข็งแรงค่ะ ถัดมาก็จะเป็นมะม่วงค่ะ ธาตุอาหารก็เยอะเช่นกันค่ะ มีวิตามิน A แมกนีเซียม วิตามิน B6 ค่ะ ผลไม้ที่มีสีเหลืองก็จะช่วยเร่งดอกค่ะ ทำให้ดอกนั้นออกดีและทำให้ติดดอกดีขั้วเหนียวอีกด้วยค่ะ สุดท้ายก็จะเป็นมะละกอค่ะ มะละกอก็จะมีวิตามินซี มีโพแทสเซียมค่อนข้างสูงเลยค่ะ ผลไม้ทุกอย่างนั้น ที่เราเอามาหมักก็จะมีประโยชน์ต่อต้นพืชผักค่ะ เราไม่มีสัดส่วนที่ตายตัวค่ะ เพราะเรานำไปรดพืชผักสวนครัวเล็กๆของเราค่ะ เราจึงใช้วิธีกะทุกอย่างอย่างละเท่าๆกันค่ะ เราก็เริ่มที่จะหั่นทุกอย่างเสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปทำขั้นตอนต่อไปกันเลยค่ะ ขั้นตอนต่อมาเราก็จะนำภาชนะที่เราเตรียมเอาไว้ค่ะ และนำผลไม้ทั้ง3อย่างใส่ลงไปเลยค่ะ ผลไม้ที่มีสีเหลืองและสีส้มก็จะมีประโยชน์ต่อต้นพืชผักค่ะ ถ้าเป็นผักใบก็จะช่วยบำรุงให้ต้นนั้นอวบและทำให้ใบนั้นเขียวงาม ถ้าเป็นพืชที่มีดอกก็จะช่วยเปิดตาดอก ช่วยกระตุ้นในการออกดอกและทำให้ขั้วเหนียวด้วยค่ะ ต่อมาเราก็จะใช้เป็นน้ำซาวข้าวที่เราเหลือไว้ในตอนเช้าๆค่ะ เราก็จะเติมให้พอดีเลยค่ะ ประมาณนี้ค่ะ และเราก็จะตามด้วยกากน้ำตาล ถ้าไม่มีกากน้ำตาลจะเป็นน้ำตาลทรายแดงก็ได้ค่ะ เราจะใส่1ช้อนค่ะ น้ำตาลทรายแดง หรือว่ากากน้ำตาลเขาก็จะช่วยย่อยผลไม้ทั้งหมดค่ะ ให้ธาตุอาหารเขาออกมาค่ะ แล้วเราก็จะคนๆให้เข้ากันแบบนี้ค่ะ เข้ากันดีแล้วเราก็จะนำฝามาปิดเขาเอาไว้ค่ะ และไว้ในที่ร่มประมาณ 7 วันค่ะ หลังจากผ่านไป 7 วันเรามาดูผลงานของเราค่ะ ผลไม้ที่เราใส่ไว้ก็เริ่มย่อยธาตุอาหารออกมาแล้วค่ะ สูตรนี้สามารถเก็บไว้ใช้ได้นานเลยค่ะ ถ้าเราใช้จนน้ำแห้งแล้วเราก็สามารถเติมน้ำและกากน้ำตาลลงไปอีกได้ค่ะ ส่วนวิธีการใช้บัวรดน้ำนี้เราก็จะมีประมาณ 5 ลิตรค่ะ เราจะใช้ฮอร์โมนผลไม้นั้น 5 ช้อนค่ะ ลิตรหนึ่งเราก็จะใส่ประมาณ 1 ช้อนค่ะ ปุ๋ยน้ำสูตรนี้ก็สามารถทดแทนปุ๋ยเคมีได้เลยค่ะ เพราะเขาจะช่วยบำรุงผักใบให้ใบเขียว ถ้าเป็นพืชที่มีดอกก็จะช่วยให้ออกดอกเยอะค่ะ เราก็มาลดที่ผักบุ้งของเราก่อนเลยค่ะ ผักบุ้งของเราก็จะมีใบเขียวใบหนาใบแข็งแรงค่ะ ส่วนต้นพริกที่กำลังออกดอกก็จะช่วยให้เขาเร่งการออกดอกให้มีการออกดอกที่ดีขึ้นค่ะ มะนาวต้นนี้ของเรางามแล้วแต่ว่ายังไม่ออกดอก ก็จะใช้ฮอร์โมนสูตรนี้รดเขาทุกอาทิตย์ก็จะช่วยกระตุ้นในการเปิดตาดอกให้เขามีดอกให้เราค่ะ เมื่อมีดอกเขาก็จะติดผลที่ดกมากเลยค่ะ ฮอร์โมนสูตรนี้เป็นสูตรที่ทำง่ายประหยัดต้นทุนค่ะ เพื่อนๆก็ลองไปทำกันดูค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ